ท่านผู้ชมคิดว่าหากขงเบ้งหรือแม่ทัพที่เชี่ยวชาญกลศึกของจีนในยุคหลายพันปีที่แล้วกลับชาติมาเกิดในยุคปัจจุบัน แล้วมาสู้กับนายพลที่เก่งที่สุดของชาติตะวันตก ใครจะชนะ ในวิดีโอนี้ผมจะพูดถึงเหตุการณ์ครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ ที่มีการนำยุทธวิธีทางการทหารของจีนจากหลายพันปีที่แล้ว มาใช้ต่อสู้กับนายพลที่มีชื่อเสียงที่สุดของชาติตะวันตก ยุทธวิธีนั้นก็คือรบพลางถอยพลาง หรือในภาษาจีนที่เรียกว่าโย่ตีเชินรู่ซึ่งแปลตรงตัวว่าล่อศัตรูให้เข้าลึก นายพลของชาติตะวันตกท่านนั้นก็คือวีรบุรุษสงครามโลกครั้งที่สอง นายพลดักลาส แมคอาเธอร์ สงครามที่ว่านั้นก็คือสงครามเกาหลี เมื่อกองทัพจีนสามารถพลิกสถานการณ์จากฝ่ายเสียเปรียบให้กลายเป็นฝ่ายได้เปรียบ ด้วยวิธีรบพลางถอยพลาง ท่ามกลางความประหลาดใจของชาติมหาอำนาจตะวันตก จนต้องมีการบรรจุกรณีศึกษาเกี่ยวกับยุทธวิธีรบพลางถอยพลาง และตำราพิชัยสงครามของจีน ในหลักสูตรทางการทหารทั่วโลกหลังจากนั้น ย้อนกลับไปในยุคสามก๊ก เมื่อเกือบ สองพัน ปีที่แล้ว เราจะเห็นการใช้กลยุทธ์รบพลางถอยพลางอยู่บ่อยครั้ง โดยแม่ทัพผู้ชาญฉลาดอย่างขงเบ้ง หรือจูกัดเหลียง ได้ใช้วิธีนี้ในการล่อศัตรูเข้ากับดัก ตัวอย่างที่โดดเด่นก็คือในศึกเซียงหยาง เมื่อขงเบ้งได้ใช้กลยุทธ์นี้ล่อทัพของซุนกวนให้เข้ามาในเมืองที่ดูเหมือนกับว่างเปล่า แต่แท้ที่จริงแล้วซ่อนกองกำลังเอาไว้จนสามารถโจมตีและเอาชนะได้ในที่สุด หรือแม้แต่ในการรุกคืบเข้าสู่ดินแดนทางตะวันตก ขงเบ้งใช้ยุทธวิธีที่เรียกว่า ถอยทัพสิบเมือง โดยขงเบ้งแกล้งทำเป็นถอยทัพออกจากเมืองที่ยึดได้ทีละเมือง ทำให้ข้าศึกคิดว่าทัพของเขาอ่อนแอและไล่ตามมา แต่ทุกครั้งที่ข้าศึกเข้ามาในเมืองก็จะพบกับกับดักและการโจมตีที่ขงเบ้งวางเอาไว้ วิธีนี้ทำให้ขงเบ้งสามารถทำลายกำลังของข้าศึกได้ทีละน้อย โดยไม่ต้องเสี่ยงกับการรบครั้งใหญ่ ในขณะเดียวกันนายพลดักลาส แม็กอาเธอร์ เป็นผู้นำทางการทหารที่มีชื่อเสียงโด่งดังของสหรัฐในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง บทบาทสำคัญของเขาเริ่มจากฟิลิปปินส์ในปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ด้วยคำพูดที่เป็นเอกลักษณ์ว่า I shall return ซึ่งแปลว่าฉันจะกลับมา เขาเป็นผู้คิดค้นยุทธวิธีกระโดดข้ามเกาะ ซึ่งประสบความสำเร็จในแปซิฟิก และนำกองกำลังกลับมายึดฟิลิปปินส์ในปี หนึ่งเก้าสี่สี่ แม็กอาเธอร์เป็นผู้ยอมรับการจำนนของญี่ปุ่นในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า และมีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูญี่ปุ่นหลังจากสงคราม บุคลิกภาพที่โดดเด่น ความสามารถในการพูด และการได้รับเหรียญตา Medal of Honor ในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ยิ่งเสริมสร้างภาพลักษณ์ของเขา ความสำเร็จทางยุทธศาสตร์ในแปซิฟิกทำให้เขาได้รับการยอมรับในวงการทหาร ชื่อเสียงของเขาความจริงแล้วมีมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และการนำเสนอในสื่อต่างๆอย่างกว้างขวางในแง่บวก ทำให้แม็กอาเธอร์กลายเป็นวีรบุรุษในสายตาของประชาชนอเมริกัน และเป็นหนึ่งในผู้นำทางการทหารที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกัน ยุทธวิธีรบพลางถอยพลางปรากฏในตำราพิชัยสงครามของซุนวูที่เขียนขึ้นเมื่อราว ห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งกล่าวว่า เมื่อแข็งแกร่งจงทำเป็นอ่อนแอ เมื่อกล้าหาญจงทำเป็นขลาด แสดงให้เห็นถึงรากฐานของแนวคิดการหลอกล่อศัตรูที่ฝังลึกในยุทธศาสตร์ทางการทหารของจีน แต่ในทางตรงข้ามแนวคิดทางการทหารของแมคอาเธอร์มักเน้นการใช้กำลังอย่างเด็ดขาดและรวดเร็ว โดยอาศัยความเหนือกว่าทางเทคโนโลยีและกำลังพล และแนวคิดนี้ประสบความสำเร็จอย่างสูงในสงครามโลกครั้งที่สอง สงครามเกาหลีเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เมื่อกองทัพเกาหลีเหนือบุกข้ามเส้นขนานที่ สามสิบแปด เข้าสู่เกาหลีใต้ สหประชาชาตินำโดยสหรัฐอเมริกา ตัดสินใจเข้าแทรกแซงเพื่อสนับสนุนเกาหลีใต้ โดยมีนายพลแมคอาเธอร์เป็นผู้บัญชาการกองกำลังสหประชาชาติ ในช่วงแรกภายใต้การนำของแมคอาเธอร์ ฝ่ายสหประชาชาติประสบความสำเร็จอย่างมาก สามารถผลักดันกองกำลังเกาหลีเหนือกลับไปจนถึงแม่น้ำยาลู ซึ่งเป็นพรมแดนระหว่างเกาหลีเหนือและจีน ความสำเร็จนี้ยิ่งเสริมสร้างความมั่นใจให้กับแมคอาเธอร์ว่ายุทธวิธีแบบตะวันตกของเขาเหนือกว่า ในเดือนตุลาคม ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เมื่อกองกำลังสหประชาชาตินำโดยสหรัฐรุกคืบเข้าไปใกล้พรมแดนจีนเกาหลีเหนือ ดูเหมือนกับว่าชัยชนะจะอยู่แค่เอื้อม นายพลแมคอาเธอร์ถึงกับประกาศว่าทหารจะได้กลับบ้านภายในวันคริสต์มาส ความมั่นใจนี้สะท้อนให้เห็นถึงการประเมินสถานการณ์ที่ผิดพลาดของฝ่ายพันธมิตรและตัวแมคอาเธอร์เอง แต่แล้วจีนก็ได้พลิกเกมด้วยการใช้ยุทธวิธีรบพลางถอยพลางอย่างชาญฉลาด การตัดสินใจเข้าร่วมสงครามของจีนนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เนื่องจากประเทศเพิ่งผ่านสงครามกลางเมืองมาไม่นาน และก็ยังอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูประเทศ แต่ด้วยความกังวลว่าสหรัฐอาจใช้เกาหลีเป็นฐานในการโจมตีจีน ทำให้เหมาเจ๋อตุงตัดสินใจส่งกองกำลังอาสาสมัครประชาชนจีนเข้าร่วมสงคราม ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หนึ่งเก้าห้าศูนย์ จีนเริ่มปฏิบัติการที่เรียกว่าการรุกในฤดูหนาวปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ โดยใช้ยุทธวิธีรบพลางถอยพลางเป็นหลัก การปฏิบัติการนี้ประกอบด้วยการรบสำคัญสองครั้ง ครั้งที่หนึ่ง การรบที่แม่น้ำชองชอนเกิดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ถึง สอง ธันวาคม หนึ่งเก้าห้าศูนย์ กองทัพที่ สิบสาม ของจีน ภายใต้การนำโดยนายพล เผิง เต๋อหัว ใช้ยุทธวิธีรบพลางถอยพลางอย่างชาญฉลาด โดยมีรายละเอียดดังนี้ จีนวางกำลังทหารจำนวนมากในพื้นที่รอบแม่น้ำชองชอน โดยแบ่งเป็นกลุ่มเล็กๆ และซ่อนตัวอย่างแนบเนียน กองกำลังหลักถูกซ่อนไว้ในหุบเขาและป่าทึบโดยรอบ พร้อมที่จะโจมตีเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม หลังจากนั้นจีนส่งกองกำลังขนาดเล็กออกไปปะทะกับกองกำลังสหประชาชาติ สร้างภาพลวงตาว่ามีกำลังน้อย กองกำลังเหล่านี้จะค่อยๆถอยร่นเข้าไปในพื้นที่ที่วางกับดักเอาไว้ ทำให้ฝ่ายสหประชาชาติเข้าใจผิดว่ากำลังได้เปรียบ จีนใช้ความรู้เกี่ยวกับภูมิประเทศในการวางแผน โดยล่อให้กองกำลังของสหประชาชาติเข้าไปในหุบเขาแคบๆ ที่ยากต่อการถอนกำลัง หรือได้รับการสนับสนุน เมื่อกองกำลังสหประชาชาติเข้ามาในพื้นที่เป้าหมาย จีนจึงเปิดฉากโจมตีอย่างหนักจากทุกทิศ การโจมตีนั้นเกิดในเวลากลางคืนใช้ประโยชน์จากความมืดและความไม่คุ้นเคยกับพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามและในขณะที่การโจมตีหลักนั้นเกิดขึ้นกองกำลังอีกส่วนหนึ่งของจีนได้เคลื่อนที่ไปตัดเส้นทางถอนกำลังของฝ่ายสหประชาชาติการดำเนินการนี้ทำให้กองพลน้อยที่สองของสหรัฐถูกโดดเดี่ยวและต้องถอนกำลังอย่างยากลำบากถึงแม้ว่ากองกำลังของสหประชาชาติจะพยายามตั้งรับแต่จีนก็ยังคงใช้ยุทธวิธีเดิมซ้ำๆโดยถอยกลับเมื่อฝ่ายตรงข้ามตั้งรับได้และโจมตีอีกครั้งเมื่อพวกเขาเคลื่อนที่ตามผลของการใช้ยุทธวิธีนี้ทำให้กองพลน้อยที่สองของสหรัฐต้องถอนกำลังอย่างยากลำบากและสูญเสียกำลังพลเป็นจำนวนมากในขณะที่แม็กอาเธอร์และทีมยุทธศาสตร์ของพวกเขาคาดหวังว่าจีนจะใช้การรุกแบบตรงไปตรงมาแต่กลับต้องมาพบว่าตนเองอยู่ในกับดักของยุทธวิธีโบราณที่พวกเขาไม่คุ้นเคยและการรบครั้งที่สองการรบที่โชซินเรเซอร์วอร์ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคม ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ในการรบครั้งนี้กองทัพที่เก้าของจีนใช้ยุทธวิธีรบพลางถอยพลางอีกครั้งแต่มีการปรับให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันออกไปจีนเลือกพื้นที่รอบอ่างเก็บน้ำโชซินเป็นสนามรบซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีอากาศหนาวจัดและภูมิประเทศที่ซับซ้อนสภาพแวดล้อมนี้ทำให้การส่งกำลังบำรุงและการเคลื่อนที่ของฝ่ายสหประชาชาติเป็นไปอย่างยากลำบากจีนปล่อยให้นาวิกโยธินของสหรัฐและกองกำลังสหประชาชาติเคลื่อนที่เข้าไปในพื้นที่โดยไม่มีการต่อต้านมากนักการขาดการต่อต้านทำให้ฝ่ายสหประชาชาติเข้าใจผิดว่าพื้นที่นี้ปลอดภัยและเหมาะแก่การตั้งฐานปฏิบัติการในขณะที่กองกำลังสหประชาชาติกำลังตั้งฐานที่มั่นกองทัพจีนค่อยๆเคลื่อนกำลังเข้ามาล้อมพื้นที่อย่างเงียบๆการเคลื่อนไหวนี้ทำในเวลากลางคืนและใช้การพรางตัวอย่างมีประสิทธิภาพทำให้ฝ่ายสหประชาชาติไม่ทันตั้งตัวและเมื่อการปิดล้อมเสร็จสมบูรณ์จีนเปิดฉากโจมตีพร้อมกันทุกทิศทางการโจมตีนี้เกิดขึ้นในช่วงกลางคืนของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนใช้ประโยชน์จากความมืดและสภาพอากาศที่หนาวจัดและจีนก็ใช้กองกำลังส่วนหนึ่งในการตัดเส้นทางถอนกำลังและเส้นทางส่งกำลังบำรุงของฝ่ายสหประชาชาติการดำเนินการนี้ทำให้กองกำลังของสหประชาชาติถูกโดดเดี่ยวและขาดแคลนเสบียงและกระสุนถึงแม้ว่ากองกำลังของสหประชาชาติจะพยายามต่อสู้และรักษาตำแหน่งแต่จีนก็ยังคงใช้การโจมตีแบบกองโจรโจมตีจุดอ่อนและถอนตัวอย่างรวดเร็ววิธีนี้ทำให้ฝ่ายสหประชาชาติเหนื่อยล้าและสูญเสียทรัพยากรอย่างต่อเนื่องและทหารจีนที่คุ้นเคยกับสภาพอากาศหนาวจัดสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าในขณะที่ทหารสหรัฐต้องต่อสู้ทั้งกับศัตรูและสภาพอากาศที่โหดร้ายทำให้ประสิทธิภาพในการรบลดลงถึงแม้ว่านาวิกโยธินของสหรัฐจะสามารถต่อสู้และถอนกำลังออกมาได้ในที่สุดแต่ก็ต้องสูญเสียกำลังพลและยุทโธปกรณ์จำนวนมากและการถอนกำลังในครั้งนี้ได้รับการขนานนามว่า เป็นการถอนกำลังครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นาวิกโยธิน เนื่องจากความยากลำบากและความกล้าหาญของทหารในการต่อสู้กับทั้งศัตรูและสภาพอากาศที่โหดร้าย และแม็กอาเธอร์ผู้ซึ่งเคยประสบความสำเร็จในการยกพลขึ้นบกที่อินชอนอย่างเหลือเชื่อเมื่อไม่กี่เดือนก่อน กลับพบว่ายุทธวิธีของเขาไม่สามารถต้านทานกลยุทธ์โบราณของจีนได้ ผลการรบทั้งสองครั้งนี้ทำให้กองกำลังของสหประชาชาติต้องถอยร่นลงใต้อย่างรวดเร็วแล้วทำไมชาติตะวันตกและแม็กอาเธอร์ถึงตกหลุมพรางนี้ คำตอบอยู่ที่ความแตกต่างทางวัฒนธรรมและแนวคิดทางทหาร แม็กอาเธอร์และฝ่ายตะวันตกมองว่าการถอยทัพเป็นความพ่ายแพ้ แม็กอาเธอร์เองเคยกล่าวว่าในสงครามไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากชนะ และเน้นการรบแบบตรงไปตรงมาและการใช้เทคโนโลยีที่เหนือกว่าเพื่อเอาชนะศัตรู ซึ่งเป็นวิธีที่ประสบความสำเร็จในสงครามโลกครั้งที่สอง และจีนมองการถอยทัพเป็นส่วนหนึ่งของยุทธวิธี ซึ่งสอดคล้องกับปรัชญาของลัทธิเต๋าที่ว่าอ่อนโยนและยืดหยุ่นคือลักษณะของชีวิต แข็งและตึงคือลักษณะของความตาย และใช้ความอดทนและการหลอกล่อเป็นอาวุธสำคัญ ซึ่งขัดกับแนวคิดของแม็กอาเธอร์ที่เน้นการโจมตีอย่างรวดเร็วและรุนแรง และแม็กอาเธอร์และฝ่ายพันธมิตรก็ประเมินกำลังและความสามารถของจีนต่ำเกินไป แม็กอาเธอร์เชื่อมั่นว่าจีนจะไม่กล้าเข้าร่วมสงคราม และแม้เมื่อจีนส่งกำลังเข้ามาแล้ว ก็ยังประเมินกำลังพลของจีนต่ำกว่าความเป็นจริงถึง สิบ เท่า และความมั่นใจสูงในชัยชนะที่ผ่านมาทำให้แม็กอาเธอร์ละเลยการระมัดระวัง และการวางแผนรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน ในขณะที่จีนมีการวางแผนอย่างรอบคอบและประเมินสถานการณ์ได้แม่นยำกว่า โดยเข้าใจจุดอ่อนของฝ่ายพันธมิตรในการทำสงครามในพื้นที่ภูเขา และใช้ประโยชน์จากความประมาทของแม็กอาเธอร์และฝ่ายพันธมิตรในการวางแผนและดำเนินยุทธการ การใช้ยุทธวิธีนี้ของจีนส่งผลกระทบอย่างหนักมากต่อการดำเนินสงครามเกาหลีและชื่อเสียงของแม็กอาเธอร์ อันดับแรก แม็กอาเธอร์มีเป้าหมายที่จะรวมเกาหลีภายใต้การปกครองของเกาหลีใต้ แต่หลังจากการรุกของจีนเป้าหมายเปลี่ยนเป็นเพื่อที่จะรักษาสถานะเดิมและการแบ่งแยกประเทศที่เส้นขนานที่ สามสิบแปด ซึ่งขัดกับความต้องการของแม็กอาเธอร์ และความสำเร็จของยุทธวิธีนี้สร้างความมั่นใจให้กับฝ่ายคอมมิวนิสต์ ในขณะที่ทำลายความมั่นใจของแม็กอาเธอร์และกองกำลังสหประชาชาติ และแม็กอาเธอร์เริ่มสูญเสียความน่าเชื่อถือในสายตาของทั้งทหารและผู้นำการเมือง ยิ่งไปกว่านั้น แม็กอาเธอร์เริ่มเรียกร้องให้มีการขยายสงครามไปยังจีน ซึ่งรวมไปถึงการใช้อาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งขัดกับนโยบายของประธานาธิบดีทรูแมน ซึ่งความขัดแย้งนี้ในที่สุดก็นำไปสู่การปลดแม็กอาเธอร์ออกจากตำแหน่งในเดือนเมษายนของปี หนึ่งเก้ ก้าห้าหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดจบของอาชีพทหารอันยาวนานและมีชื่อเสียงของเขา และยุทธวิธีนี้ช่วยให้จีนและเกาหลีเหนือสามารถต้านทานกองกำลังที่มีความเหนือกว่าทางเทคโนโลยีได้ ซึ่งส่งผลให้สงครามยืดเยื้อออกไปเป็นเวลา สาม ปี ซึ่งขัดกับการคาดการณ์เดิมของแมคอาเธอร์ที่เชื่อว่าจะสามารถจบสงครามได้อย่างรวดเร็ว ไม่เพียงเท่านั้นยังมีผลกระทบในระยะยาวต่อการใช้ยุทธวิธีรบพลางถอยพลางในสงครามเกาหลี หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงในยุทธศาสตร์ทางการทหารของสหรัฐ หลังจากประสบการณ์ในสงครามเกาหลีสหรัฐเริ่มให้ความสำคัญกับการฝึกทหารให้พร้อมรับมือกับสงครามแบบกองโจรและการรบในภูมิประเทศที่หลากหลายมากขึ้น และมีการปรับปรุงระบบข่าวกรองและการวิเคราะห์ขีดความสามารถของศัตรูให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สอง มีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ความสำเร็จของจีนในการใช้ยุทธวิธีนี้ทำให้ประเทศต่างๆเริ่มมองจีนในฐานะมหาอำนาจที่น่าจับตามองมากขึ้น และเกิดการแบ่งขั้วอำนาจที่ชัดเจนขึ้นระหว่างประเทศโลกเสรีที่นำโดยสหรัฐและโลกคอมมิวนิสต์ที่นำโดยสหภาพโซเวียตและจีน และ สาม ผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของผู้นำทางทหาร กรณีของแมคอาเธอร์ทำให้เกิดการตั้งคำถามเกี่ยวกับการให้อำนาจมากเกินไปแก่ผู้นำทางทหารเพียงคนเดียว และเกิดการปรับเปลี่ยนในระบบการตัดสินใจทางทหาร โดยให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของผู้เชี่ยวชาญจากหลายด้านมากขึ้น และ สี่ การเปลี่ยนแปลงในการศึกษาประวัติศาสตร์ทหารเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดความสนใจในการศึกษายุทธวิธีโบราณของจีน และการประยุกต์ใช้ในการสงครามสมัยใหม่มากขึ้น มีการบรรจุกรณีศึกษาเกี่ยวกับสงครามเกาหลี และยุทธวิธีรบพลางถอยพลางในหลักสูตรทางการทหารทั่วโลก ในท้ายที่สุดประวัติศาสตร์สอนเราว่าชัยชนะไม่ได้อยู่กับผู้ที่แข็งแกร่งมากที่สุด หรือมีชื่อเสียงมากที่สุดเสมอไปแต่อยู่กับผู้ที่ปรับตัวได้ดีที่สุดและใช้สติปัญญาในการเอาชนะอุปสรรคต่างหาก ยุทธวิธีรบพลางถอยพลางของจีนในสงครามเกาหลีและการพ่ายแพ้ของแมคอาเธอร์จึงไม่เพียงแต่เป็นเพียงแค่บทเรียนทางประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เราตระหนักถึงพลังของภูมิปัญญา การปรับตัวและการคิดนอกกรอบในการเผชิญหน้ากับความท้าทายในโลกปัจจุบัน และผมเชื่อว่าวิดีโอนี้คงตอบคำถามที่ว่าหากขงเบ้งคือแม่ทัพที่เชี่ยวชาญกลศึกของจีนในยุคหลายพันปีที่แล้วกลับชาติมาเกิดในยุคปัจจุบัน แล้วมาสู้กับนายพลที่เก่งที่สุดของชาติตะวันตกใครจะชนะ